ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 เบรนท์ฟอร์ดพบอาร์เซนอล แข่งคืนวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2023 เวลา 0:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football 1 และ 2 สนาม Gtech Community Stadium เบรนท์ฟอร์ดผลงานดูดีขึ้นมาในช่วงหลังจากการชนะรวด 3 นัดติดทั้งกับเบอร์ลี่ เชลซี และเวสต์แฮม ก่อนจะพ่ายต่อลิเวอร์พูล 3-0 ในเกมล่าสุดก่อนพักเบรกทีมชาติ จนขยับขึ้นมารั้งอันดับ 11 ของตารางแล้วมี 16 คะแนนจากการลงเล่น 12 เกมในซีซั่นนี้ ขณะที่อาร์เซนอลแม้จะมีสะดุดไปช่วงหนึ่งที่ไปพ่ายต่อเวสต์แฮมในคาราบาวคัพและกลับมาแพ้นิวคาสเซิลในลีก แต่ล่าสุดพวกเขาดูเหมือนจะกลับมาได้แล้วกับการคว้าชัย 2 นัดรวดทั้งกับเซบียาในแชมเปี้ยนลีกและล่าสุดกับการเปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ 3-1 รั้งอันดับ 3 มี 27 คะแนนตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่คะแนนเดียวเท่านั้น ความพร้อมก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดทีมของโธมัสแฟรงค์จะไม่มีชื่อของริโก้เฮนรี่และมิเคลดัมสการ์ดที่บาดเจ็บเข่า โจดดาซินวาและอารอนฮิกกี้ที่เจ็บต้นขา ส่วนเควินชาเดที่เจ็บสะโพกและคีนเลวิสพอตเตอร์ที่มีอาการเจ็บน่องก็ยังจะไม่พร้อมลงสนามในนัดนี้เช่นเดียวกัน คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงเบรนท์ฟอร์ด ผู้รักษาประตูเฟรคเคนกองหลังเอเยอร์ คอลลินส์ พินนอก โลซาเลฟ กองกลางยาเนล นอกาด แยนเซน กองหน้าวิซ่า โมเป เอมเบโม ความพร้อมก่อนเกมอาร์เซนอล ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะไม่สามารถเรียกใช้งานยูร์เรียน ทิมเบอร์ที่เจ็บหนักต้องพักยาว โทมัส ปาเตที่เจ็บต้นขาและเอมิล สมิธโรที่เจ็บเข่าในเกมนี้แน่นอนแล้ว ขณะที่ฟาเบียวิเอรายังคงติดโทษแบน ส่วนดาบิดรายาจะติดเงื่อนไขการยืมตัว ขณะที่เบนไวท์ กาเบรียล เชซุสและมาร์ติน โอเดการ์ดยังคงต้องรอลุ้นความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงอาร์เซนอล ผู้รักษาประตูแรมส์เดล กองหลังโทมิสุ ซาลิบา กาเบรียล ซินเชนโก กองกลางซาโก้ จอร์จินโย ไรซ์ ฮาแวต มาติโนลี กองหน้าทรอสซา ผู้ตัดสินทิมโรบินสัน VAR ไมเคิล ซาลิสบิรี ผลงาน 5 นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน เบรนท์ฟอร์ดชนะ 1 เสมอ 1 อาร์เซนอลชนะ 3 คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน ศึกลอนดอนดาร์บี้สุดสัปดาห์นี้เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดที่ปีนี้ผลงาน drop ลงไป แต่ก็เริ่มดูดีขึ้นในช่วงหลังกับอาร์เซนอลที่แน่นอนว่าเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังลุ้นแชมป์แต่ด้วยโปรแกรมที่อัดแน่นรวมถึงปัญหานักเตะเจ็บ อาจทำให้พวกเขามีปัญหาเล็กน้อยในการเลือกจัดตัวผู้เล่นลงสนาม รูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นทีมเยือนที่มาครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ตามสไตล์ ส่วนเจ้าถิ่นก็จะใช้แนวทางที่ถนัดเมื่อเจอกับทีมใหญ่ นั่นคือรอแพ็กเกมรับและอาศัยความผิดพลาดของคู่แข่งทำเกมสวนกลับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่ามิเกลอาร์เตต้าจะมีทีเด็ดอะไร มาเจาะแนวรับเจ้าบ้านหรือไม่ เพราะหลายครั้งเกมรุกปืนใหญ่มักจะตื้อๆ เมื่อเจอกับคู่แข่งที่มาอุดหลังบ้านแบบเต็มพิกัด นั่นทำให้เชื่อว่าเกมนี้อาจไม่ใช่งานง่ายของผู้มาเยือนที่จะบุกคว้า 3 คะแนนกลับไป ถ้าจะชนะคงเฉือนแบบหืดจับซึ่ง1ประตูคงเพียงพอแล้วกับเกมดาร์บี้แมตช์แถมพวกเขายังมีเกมยุโรปกลางสัปดาห์หน้าที่ยังต้องเน้นมากกว่ารออยู่อีกด้วย คาดการสกอร์เบรนท์ฟอร์ด 0 อาร์เซนอล 1 อาร์เซนอลเหมือนตึบสื่อดัตอัปเดตอาการเดี้ยงยอเรียนทิมเบอร์ สื่อเมืองกังหันลมทำเอาแฟนบอลอาร์เซนอลหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อระบุว่ายอเรียนทิมเบอร์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์จะหลุดโผทำศึกยูโร 2024 หลังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ทิมเบอร์ซึ่งย้ายมาจากอาแจ็คด้วยค่าตัว 38 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ล้มเจ็บตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นนัดเปิดบ้านสยบฟอเรสต์ 2-1 โดยดาวเตะวัย 22 ปีเดี้ยงโดยไม่ได้ถูกฝ่ายตรงข้ามเข้าปะทะ จากปัญหาดังกล่าวของทิมเบอร์เชื่อว่าเขาจะร้างสนามไปนานกระทั่งล่าสุดเมื่อ 22 พฤศจิกายน AD สื่อเมืองกังหันลมรายงานว่าพ่อค้าแข้งทีมปืนใหญ่ไม่น่าจะฟิตทันมีชื่อติดทีมชาติศึกยูโร 2024 ซึ่งหมายความว่าเขาอาจจะกลับมาลงเล่นให้เดอะกันเนอร์ได้ก่อนจบซีซั่นไม่กี่นัดหลังเขารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่า ทั้งนี้ทิมเบอร์ได้แชมป์ลีกดัชกับอาแจ็กซ์ 2 สมัยและครองตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของลีกซีซั่น 2021 ถึง 2022 ก่อนถูกมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลดึงมาร่วมชายคา ไค ฮาแวร์ตซ์เปิดเผยถึงความประทับใจที่มีต่ออาร์เซนอลโดยชี้ว่าสโมสรให้ความรู้สึกของการอยู่กันแบบครอบครัว ตัวรุกชาวเยอรมันย้ายจากเชลซีมาค้าแข้งให้อาร์เซนอลในตลาดซัมเมอร์ด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ จากภายนอกอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่ดูเหมือนเป็นครอบครัวมาเสมอ นั่นคือความรู้สึกที่ผมได้รับตอนที่ลงเล่นและมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่ผมย้ายมาร่วมทีม ทีมงานก็ยอดเยี่ยมมากๆเช่นกันซึ่งนั่นทำให้ชีวิตของนักเตะหน้าใหม่ง่ายขึ้น ตั้งแต่นาทีแรกที่ผมได้คุยกับมิเกลเกี่ยวกับการย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลผมมีความรู้สึกว่าเขาเคารพพวกเราทุกคนมากๆดังนั้นนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมย้ายมาอยู่กับสโมสร ผมรู้สึกได้ถึงความเป็นปึกแผ่นจากเหล่านักเตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแฟนบอลและสโมสรโดยองค์รวม ในสนามซ้อมพวกเราเหมือนครอบครัวใหญ่และนี่คือปัจจัยสำคัญในการจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ กัลลาสแนะซาลิบาอดทนรอโอกาสตราไก่ วิลเลียมกัลลาสอดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลมองว่าวิลเลียม ซาลิบาจะมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดสู้ศึกยูโร 2024 โดยเขาต้องอดทนเฝ้ารอโอกาสเท่านั้นดีเย่เดชองนายใหญ่ทีมชาติฝรั่งเศสมาเรียกตัวกองหลังอาร์เซนอลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติในโปรแกรมเบรกคนล่าสุด เขาทำให้ผมนึกถึงตัวเองนะกัลลาสพูดถึงซาลิบา ผมต้องรอโอกาสในการลงเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากลงสนามในแชมเปี้ยนลีกไป 2-3 ฤดูกาลผมจะพูดกับมาร์เซลเดเซยีเพื่อนร่วมสโมสรของผมในเกมแรกที่รับใช้ชาติพบกับสโลวีเนีย ผมบอกกับตัวเองว่านายต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ผมรู้ว่าผมสามารถกลายเป็นตัวหลักของทีมชุดนั้นได้ไปอีกหลายปีหากว่าผมทำผลงานได้ดีและนั่นคือสิ่งที่ผมทำได้ ผมมีเกมที่ดีกับสโลวีเนียและหลังจากนั้นก็ต่อยอดรับใช้ฝรั่งเศสไป 84 นัดผมคิดว่าในช่วงเวลานั้นผมเป็นตัวสำรองแค่ 1-2 นัดซาลิบาก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันหากเขาคว้าโอกาสเอาไว้ได้เขาแค่ต้องอดทนเท่านั้น ซูเปอร์คอมของออปต้าเผยให้เห็นถึงโอกาสของอาร์เซนอลที่คว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2004 ลดลงกว่าครึ่งในรอบเดือนที่ผ่านมา ปืนใหญ่เข้าสู่เบรกทีมชาติเมื่อเดือนตุลาคมด้วยคะแนนเท่ากับสเปอร์ที่นำเป็นจ่าฝูงในตอนนั้น หลังเอาชนะแมนซิตี้ 1-0 จากประตูของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ แต่ทีมของมิเกลอาร์เตต้าไปเสมอเชลซี 2-2 ในเกมแรกของพวกเขาหลังเบรก และจากนั้นก็ไปแพ้นิวคาสเซิลในนัดที่ถูกถกเถียงการทำงานของ VAR หลังพบเจอกับฟอร์มเหล่านี้ ล่าสุดพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่อันดับ 3 ตามหลังแมนซิตี้และลิเวอร์พูลซึ่งซูเปอร์คอมเชื่อว่าโอกาสในการคว้าแชมป์ลีกของพวกเขาลดลงจาก 11.8% เหลือ 5.7% เรือใบเป็นทีมเต็งที่จะรักษาแชมป์ของพวกเขาเอาไว้จากการคาดการณ์ในเดือนตุลาคม และเปอร์เซ็นต์ของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์หลังจากนั้นมา แม้ว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะได้แต้มเดียวจากเกมสุดระทึกที่เสมอเชลซี 4-4 หลังเดือนตุลาคมซูเปอร์คอมให้โอกาสพวกเขา 73.4% ตัวเลขดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็น 84.3% แล้วในตอนนี้ ผู้ท้าชิงใกล้เคียงที่สุดของพวกเขาคาดว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแต่โอกาสคว้าแชมป์ของหงแดงลดลงเหลือ 9.3% จาก 12.2% ในเดือนตุลาคม โดยมีความกังวลเรื่องฟอร์มเกมเยือนหลังทำได้แค่เสมอลูตัน จากนั้นก็แพ้ตูลุสในยูโรปาลีก สเปอร์ที่ออกสตาร์ทฤดูกาลยอดเยี่ยมแต่การแพ้เชลซีและวูฟก่อนเบรกทีมชาติ ขณะที่เจมส์ แมดิสันและมิกกี้ ฟานเดอร์เฟนต้องพักถึงปี 2024 โอกาสของเขาที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกตั้งแต่ปี 1961 จึงเหลือเพียง 0.3% หันมาดูการแย่งชิงพื้นที่ท็อป 4 ย้อนกลับไปในเดือนตุลาคม แมนยูไนเต็ดมีโอกาสเพียง 3.4% ที่จะขึ้นสู่ 4 อันดับแรก และนับตั้งแต่นั้นพวกเขาก็แพ้ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้และถูกนิวคาสเซิลเคลียร์ตกรอบคาราบาวครับ อย่างไรก็ตามผีแดงเอาชนะได้ 3 จาก 4 เกมหลังสุดในลีก หมายความว่าทีมของเอริกเทนฮากเริ่มพลิกสถานการณ์ได้ และซูเปอร์คอมก็รับรู้เรื่องนี้ โดยเพิ่มโอกาสติดท็อป 4 ให้พวกเขาเป็น 6.6% แม้นิวคาสเซิลจะเผชิญหน้ากับวิกฤตอาการบาดเจ็บ และแพ้บอร์นมัธเมื่อต้นเดือนนี้ แต่ซูเปอร์คอมก็ยังให้โอกาสพวกเขากับพื้นที่ท็อป 4 ถึง 26.1% แต่แฟนเชลซีอาจไม่ได้เห็นด้วยกับซูเปอร์คอม แม้ทีมของมาริโซ โปเชตติโนจะเสมอกับอาร์เซนอลและแมนซิตี้แต่พวกเขาก็ยังอยู่กลางตาราง และซูเปอร์คอมให้โอกาสในการติดท็อป 4 ไปเพียง 1.8% เรื่องหลังบ้านอาร์เซนอลขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ Zero to Hero โดยบังคุง สำหรับอารอน แรมส์เดล ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในซัมเมอร์ปี 2021 พร้อมกับก้าวมายึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม จากนั้นแรมส์เดลสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะซีซั่น 2022-2023 ที่ผ่านมา เขาพาอาร์เซนอลจบอันดับ 2 ของตาราง แฟนบอลหลายคนมองตรงกันว่าแรมส์เดลในวัย 25 ปีน่าจะยึดตำแหน่งนายทวารตัวหลักของพลพรรคเดอะกันเนอร์ไปอีกยาวนาน นอกจากการเซฟประตูในจังหวะสำคัญแล้ว เขายังมีการเปิดบอลด้วยเท้า และการบิวอัพเกมที่น่าสนใจ แต่แล้วฤดูกาล 2023-2024 เกิดเรื่องน่าประหลาดใจขึ้น เมื่อกุนซือของทีมอย่างมิเกลอาร์เตต้าตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ในตำแหน่งนายทวารนั่นคือยืมตัวดาบิดรายาผู้รักษาประตูฝีมือดีจากเบรนท์ฟอร์ดเพื่อเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ การตัดสินใจของอาร์เตต้าก่อเกิดเครื่องหมายคำถามตามมาเหมือนกัน โดยเฉพาะการที่เขามีผู้รักษาประตูฝีมือดีอย่างแรมส์เดล เสียงแฟนบอลแตกออกเป็น2ส่วน โดยส่วนแรกมองว่าทีมจะได้เกิดการแข่งขันในตำแหน่งนายทวารส่งผลดีต่อผลงานโดยรวมของทีม ส่วนที่2มองว่านี่อาจจะส่งผลกระทบต่อเชิงจิตวิทยารวมถึงความมั่นใจ โดยเฉพาะแรมส์เดลที่ถูกท้าทายตำแหน่งนายด่านมือหนึ่งช่วงนี้ เราลองไปดูกันหน่อยว่าอาการที่อาร์เซนอลมีทั้งแรมส์เดลและรายาในการช่วงชิงตำแหน่งตัวจริง ส่งผลกระทบในแง่ใดบ้าง อาร์เตต้าออกมาบอกว่าสาเหตุที่เขาเลือกคว้ารายามาร่วมทีมแบบยืมตัว เพราะอยากให้เกิดการ rotation และการแข่งขันที่เข้มข้น แม้หลายคนมองว่าผู้รักษาประตูไม่ควรเกิดความเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน หากเจ้าของมือหนึ่งเดิมสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว อาร์เตต้ากล่าวว่าทำไมผมจะทำแบบนั้นไม่ได้ ในเมื่อเรามีผู้รักษาประตูคุณภาพแบบเดียวกันทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นแรมสเดลหรือรายา พวกเขาต้องลงไปเฝ้าเสาและทำเพื่อทีม โดยไม่ต้องคำนึงถึงการแข่งขันส่วนบุคคล แม้อาร์เตต้าออกมาบอกแบบนั้น แต่ตำนานของอาร์เซนอลอย่างเธียร์รี่ อองรีกลับมองในมุมที่แตกต่างออกไป อองรีบอกว่าการที่อดีตต้นสังกัดของเขาดึงตัวรายามาเฝ้าเสา ถือเป็นอะไรที่มากกว่าการ rotation แบบที่อาร์เตต้ากำลังบอกอย่างแน่นอน หลังจากเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วพลพรรคเดอะกันเนอร์ควรมีความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจที่มากขึ้น หากเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เตต้ามีทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้น โดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์ที่เข้ามาสู่ทีม พวกเขาได้เซ็นสัญญากับเดแคลน ไรซ์ ไค ฮาแวร์ตซ์และยูร์เรียน ทิมเบอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา รายาคือชิ้นส่วนสุดท้าย เนื่องจากอาร์เตต้ามองแล้วว่าอาร์เซนอลยังมีพื้นที่ที่ต้องปรับปรุงในตำแหน่งผู้รักษาประตู อาร์เซนอลมีตัวเลือกในการซื้อรายาทันทีในสนนราคา 27 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า คงจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากหากอาร์เซนอลไม่ซื้อตัวรายาเข้ามาร่วมทีมถาวร สื่อต่างประเทศวิเคราะห์ต่อว่ารายาเตรียมก้าวมาเป็นมือหนึ่งอย่างถาวร และเป็นเรื่องน่าเสียดายที่แรมสเดลอาจต้องนั่งดูเกมใหญ่ๆ บนม้านั่งสำรอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ